สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูเครื่องตัดหญ้าเนาะ เป็นรายการรีวิวสินค้าเนาะ เครื่องตัดหญ้า ถ้าสเตอร์หรือไงเนี่ย สตาร์เตอร์เหรอ ไม่รู้ผมอ่านไม่ค่อยออกเลยนะ สั่งมา 1,650นะครับ จาก Shopee นะครับ ของใหม่นะ นี่นะครับ โมเดลนะครับ RBC411 นะครับ น้ำหนักนะครับ 5 กิโลนะครับ ยี่ห้อดาว ใช่ป่ะ DAO ดาว ผลิต โคเซอร์แอนนะครับ อยู่ ชุ่มแบนครับ สมุทรสาครนะครับ ผมอาจจะรีวิวไม่ค่อยเก่งเนาะ อ๋อ นี่คือเอามาให้ดูนะครับ ของใหม่นะ 1,650 เดี๋ยวดูข้างในกันนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ข้างในแพ็คมาโดยรวม ก็ดีนะครับ มี ที่เติมน้ำมันนะครับ ไว้ผสมน้ำมันกับออโต้ลูกเนาะ เขาเป็นเครื่อง2จังหวะ นี้ กันกระแทกกันพวกหินเศษหินครับ ตรงช่วงปลายใบตัดเนาะ ใบตัด นี่เป็นเครื่องนะครับ ของใหม่นะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ดีมาก นี่ยี่ห้อนะครับ ดาว RBC411 นะครับ 2 จังหวะ 40 cc นะครับ 40.1 cc นี่ ด้ามจับนะครับ อ๋อ มันติดกับเครื่องเนาะ นี่จับอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็อันนี้สาย น่าจะเป็นสายแบบพาดคอนะ ที่จับยึดสายนะครับ ที่เกี่ยวเนาะ อันนี้เป็นประแจคันนะครับ พวกหกเหลี่ยม ไขควงปักแฉก ตัวลูกบล็อกเอาไปถอด ไปยึดต่างๆ อันนี้ใบตัดนะครับ มีใบแถมมาให้ด้วย นี่ น่าจะเป็นใบคู่มือนะ แต่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย วิธีน่าจะเป็นวิธีการตัดต่อติดตั้งนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ใบรับประกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนตัว เขาเรียกอะไรอะ ตัวก้านมันเนาะผมไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าเนาะ น้ำหนักจะผิดประมาณ รวมแล้ว6 โลอะประมาณนะครับ นี่นะครับ ของใหม่เลยเนาะ เดี๋ยวดูหน้าชามคัดก่อน นี่นะครับ ใหม่กริป เรื่องคุณภาพความทนทนนี้ต้องดูอีกทีนะครับ ว่าจะดีไหม ผมว่างานก็เนียนอยู่นะ เบาด้วย แต่เรื่อง คุณภาพต้องมาวัดกันอีกทีนะครับ ว่าจะดีไหมนะครับ อันนี้คือเอามา ให้ดูนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ของใหม่นะครับ งานดี ใช้ระยะยาวผมไม่รู้ว่าถ้าแบบ เอาตัดหญ้าเล็กๆน้อยๆตัดหญ้าอ่อนๆ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โดยรวมเนาะ โอเค เดี๋ยว ผมจะมาติดตั้งนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ